ปกติก็นอนดึกอยู่แล้วไงคะก็เลยชินแล้ว เพราะว่า ตอนนี้คือใช้เวลาของอเมริกาอยู่ตอนเนี้ย
เธอ
อยู่ดีโอเคได้
ฝากของฉันฉันรักฝากใจ ต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยัง
สองผมมีผัวฝรั่งไงเราก็จะได้ชินกับเวลาไง หนูไม่ได้นอนดึกหนูแค่ใช้เวลาของอเมริกาอยู่ ทุกคน <laughs> ตอนนี้หนูแกล้งใครวะ หนูแกล้งบอกว่าหนู อยู่อเมริกา มีคนเชื่อหนู <laughs> บอกว่าทุกคนคะหนูไม่ได้นอนดึกนะแต่ตอนนี้หนูอยู่ที่อเมริกา อะไรเงี้ยใครเชื่ออยู่มีคนเชื่ออยู่
ที่พบเธอ
ผัวฝรั่ง
ยังจำยังเตือนแต่
ใช่ หาแล้วผัวฝรั่งวันนี้น้องมินน่ารักนะคะฟิกก็น่ารักขอบคุณพี่ดนค่ะ
ใจ
น่ารักน่ารักต้องโดนอะไรนะ น่ารักต้องโดนอะไรนะ
เคยได้
โดนกระดิ่ง
เคย
จริงเหรอน่ารักโดนกระดิ่งเหรอ
ไม่เคยจะ
โดนแกล้ง
ว่า
งั้นเดี๋ยวหนูไม่น่ารักแล้วนะส่งเผื่อแตก
ที่
ไม่แตกหรอกแตกยากแตกเย็น
เมื่อเธอเป็นคนที่แสนดี
ใครขอเพลงนี้คะ
ก็เป็นเหมือนทุกสิ่ง
ใครจะแต่งงานคะ
อยากขอพูดความจริง
ยิ่งดึกยิ่งดีจริงใช่ไหม ข้างบ้านสงสัยหนูนะพี่จี๊บเอาดีๆตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ
ใครจะแต่งงานคะ
ขอให้เธอได้รู้ไว้
นิววีเจคนสวยมากๆขอบคุณค่ะฝากกดติดตามหนูด้วยนะพี่สุ
ฉันจะอยู่เป็นคน ของเธอ
อะไรนะ
จะรักเธอตลอดไป
สุกลี่เหรอขอบคุณครับ ถ้าทนไม่ไหว เกี่ยวไหมก็อ๋อโอเค
ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ
อ๋อเพลงพี่อยู่คิวที่ไหนเนี่ยเนี่ยค่ะถัดจากเพลงนี้ค่ะได้ค้างแน่นอนนะคะใจเย็น โอ้
ขอบคุณ
ใช่ครับ
ขอบคุณที่
คุณสีครับ ทำไมไม่พิมพ์ภาษาไทยมา
สวยงาม
โอเค ครับผม
ขอบ
ไม่ได้คลิปสวยๆน้องมิ้นไปลง
จริง
YouTube นั่นแล้วดีแล้วดีแล้ว
เธอไม่มองข้าม
ดีแล้วเดี๋ยวดังไม่อยากดัง
ความรู้สึก จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ
ขอบคุณค่ะพี่เต้
ขอให้เธอได้รู้ไว
ออนิว
้
หรือจะเอาไปลงเฟซอย่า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 
ฉันจะอยู่ เป็นคนของเธอ
ขอบคุณหัวใจสีทองค่ะพี่ฟิวขอบคุณครับ
จะรักเธอตลอดไป
<laughs> ชีนะวีเจคนสวยโอ้ยขอบคุณครับ
หัวใจ ฉันให้เธอ
เผื่อจะดังเท่าลุงพล
ยืนยันจากใจ
ค่ายุทธได้ไหม ค่ายุทธหมกป่าสักคนสองคนได้ไหมเผื่อจะดัง
แม้จะเหนื่อยฉันไม่หวั่น
พี่ผีอยู่ดีครับ
ได้เพื่อเธอ ตอบแทน
ใคร
เธอให้
ใครจะเสียสละตัวเองให้หนูฆ่า
ที่ดีเสมอ
โอ้ยอยู่อ่านภาษาจีนไม่ออก
เธอ ผิดหวัง
ก็มาดีครับอ๋อพี่จิ๊บใช่ไหม ฆ่ายัดหีบดีไหม พี่ฟิวสวัสดีครับเอาให้ดังไปเลย ไม่อยู่ทะเลก็ต้องถ่วงทะเลโบกปูนแล้วถ่วงทะเลไปเลย ยัดอะไรยัดหีบค่ะ อยากเห็นชุดแบบเต็มๆส่งของขวัญมาก่อนเดี๋ยวจะโชว์
มองข้าม รู้สึก
พูดซาจับถ่วงทะเลไปเลย ใส่ถังอะถังน้ำมันใช่ปะ
ของเธอ
ปิดโบกโบกโบก
จะรัก
ไม่เอากระดิ่ง
กับเธอ
ผิดมานี่ยุ่งเลย
เธอได้รู้ไว้
เชิญคุยได้นะค่ะพี่ฟิวสวัสดีนะคะขอเพลงได้นะคะ
ของเธอ
ค่ะพี่ก็ได้แต่ก่อนค่ะข่มขืนกันนะแล้วค่อยค่ะ
ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ
พี่เล็กสวัสดี อย่างอื่นตั้งเยอะอย่าหีบ ก็มิ้นหีบเละ ครับตอนนี้ฆ่าตัวเองไปก่อน นี่ค่ะพี่เล็กพี่เล็กทำอะไรอยู่ครับ จบแล้วนะคะใครที่แต่งงานก็ขอให้มีความสุขนะคะ <laughs> ขอให้รักกันไปนานๆ ความสวยของหนูนี่แหละฆ่าทรมานใจใครบางคนฆ่าใครไม่สามารถฆ่าใจใครได้หรอก กินเหล้าครับ อ่ะ ชน หมดแก้ว พาลูกหมกเยอะ เพิ่งกลับจากพาต่อที่บ้านงามโอเคดีแล้วอยู่ที่บ้านก็ เบาๆนะคะเฮ้ยแต่ว่าอยู่ที่บ้านเต็มที่ได้เถอะ ทำอะไรมาครับข่าวใส่เชียว ไม่ได้ทำอะไร เหมือนเดิมพี่โดนเหมือนเดิม พี่โฮล่าอะโฮล่าคืออะไรล่ะน้องมิลาไปเมามาบ้างยังไม่หนูไม่สันทัดเรื่องการเมาค่ะ
แล้วดาวตอนยามแล
น่ารักจังติดตามแบบขอบคุณค่ะติดตามดู
แฟนเก่า
ติดตามเลยค่ะ
ใจ อา
ติดตามแล้วเข้ามาคุยกับหนูด้วยนะคะ
พอยังได้บอกกัน
หล่าหล่าพี่จิ๊บจ๋าหล่าพี่จิ๊บพูดเหมือนรู้อะ
ยามเจ้ามี
ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกเนียน
การ
วีเจ จริงนะดีเจโซดาไม่สวยวีเจคนสวยจริงๆอุ้ย thank you ขอบคุณค่ะเป็นจากคำชมเป็นส่งของขวัญให้หนูก็ได้นะคะ ไม่เหมือนหรอกผมว่าใสๆดีกว่าเมื่อก่อนเยอะจริงเหรอ เมื่อก่อนทำไม เมื่อก่อนไม่สวยใช่ไหม พี่เคนสวัสดีครับโอ้ my god
มัน บ่ง่ายจังสันพอเวลานั้นเขาสิยันนอ
วันนั้นว่าสวยแต่วันนี้สวยกว่าอุ้ยขอบคุณครับพี่โดนนี่อยู่กับหนูแบบ ตั้งแต่สมัยหนูแบบ
ถึงบ่ได้ฮักเขา ให้ค้าง
ไม่อยากพูดอ่ะเออนั่นแหละสมัยอดีตการนะชาติ
เธอ
พี่สิทธิพงศ์สวัสดีครับ
อาจสิเซอร์ไพรส์
แต่หนูก็ยังนั่งเหี่ยวเหี่ยวอยู่เหมือนเดิมอ่ะพี่โดน หนูคงบางทีหนูก็คิดว่าหนูคงไม่เหมาะ กับการเป็นวีเจ หนูควรไปเป็นโคโยตี้ <laughs> เห็นรูปที่ถ่ายแล้วน่ารักดี
สิพาไป
รูปที่ขึ้นนี่เหรอโปรนี้เหรอ
ไป ให้
จ้าไปรู้เลยเนาะขอโทษที่เพิ่งเข้ามาไม่
ให้พบไปก็ได้สีและดำดี
มาด
เพียงคีนนุ่มช่างเขานอนเสื้อเก่าๆยาวๆบ่ดี
คน ใช่ไหม
เจ้าได้ดี
ไม่
ห้องสุขีแม่เด้
อะไรนะคะพี่
อ บอด
เหมาะเป็นเมียพี่อยู่บ้านเฉยๆพอ ไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากไปเป็นหนูว่านะถ้าหนูแต่งงานกับพี่ตั้มนะหนูต้องเป็นธัญญา เมียหลวงลวงสังหารน่ะหนูรู้อนาคตตัวเอง
ย่านตาหากว่าเขาจับ
รูปโปรที่ขึ้นน้องมินน่าจะเป็นช่วงออนแรกๆเลย
ตาเขา
วงการโคโยตี้คงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พี่พี คือดีเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีใช่ไหม
ยามเขาโจมตี
พี่ จริงเปล่า พี่หัวใหญ่หัวใหญ่ อยู่ๆโง่ภาษาอังกฤษขึ้นมาทันทีเดี๋ยวนี้นะสวยเกินรูปโปรแล้วจริงเหรออุ๊ยรู้สึกดีนะกลัวแบบคนอื่นเข้ามาเห็น กลัวเขาว่าไม่ตรงปกว่ะทุกคนหนูตรงปกไหมตอบใครที่อยู่ในห้องนี้ตอบ ทุกคนหนูตรงปกไหม ถ้าไม่ตรงหนูจะไปเปลี่ยนรูป <laughs> ชอบการอ่านชื่อยูท <laughs> สวยกว่าปก สวยกว่าปกโอเคกว่า สวยเกินปกโอเคพี่จี๊บพี่บิวพี่โซซ่าสวัสดีค่ะทุกคนใครอยู่ตอบ ปกสวย ปิดเสียงพี่บิวสัก3ชาติได้ไหม สวยจนพี่วัดมาติดก็ใช้ได้ละพี่รู้ได้ไงพี่โดน <laughs> พี่จี๊บมาค่ะ พี่โซขอบคุณค่ะบ่อยเหรอ <laughs> ไม่มีใครคุยแล้วนะ <laughs> เนี่ย เอางี้ใครจะพูดอะไรก็ช่าง นะคะแต่ถ้าคนนี้พูดคือที่สุดแล้วอยู่เปล่าอ้าวตายแล้วคนนั้นไม่อยู่อยู่พี่ปี้หนูตรงปกหรือเปล่า ขอตอบ ตอบมา อ่ะ ไม่รู้สิแต่ อะไรนะคะแต่ยุทธใหญ่ใช้รูปน้องมินทุกรูปเลยจริงเหรอไปดูดีๆตอนนี้ไปดูดีๆพี่โดนใช่เหรอ หืม ขอเพลงลองช้ำได้ค่ะไม่รู้อ่ะโอ้ พี่ปี้การพิมพ์ว่าสวย